สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านที่เกิดภายใต้นักษัตรปีมะเมีย หรือปีม้า ในปีนี้ทวยเทพเทวดาที่จะมาดูแลชะตาชีวิตคุณ มารับผิดชอบชะตาชีวิตคุณ มาช่วยสนับสนุนชีวิตคุณให้ดีขึ้น คือเจ้าแม่ทับทิม แน่ คนจีนเรียกว่าหมาโจ้ เจ้าแม่ทับทิมนั้น โด่งดังในทางเรือ คนจีนแต้จิ๋วก่อนที่จะเดินทางมา จากสัวเถา ก็จะต้องไหว้องค์หมาโจ้ก่อน นั่นคือเจ้าแม่ทับทิมเหมือนกันนะครับ ส่วนคนไหหลำ จะบูชาเจ้าแม่ท้ายน้ำ เราก็เรียกว่าเจ้าแม่ทับทิม เหมือนกัน เป็นทวยเทพเทวดาเวลาเราเดินทางไปไหนจะปลอดภัย จึงจะมีคำว่าฉุกยิบเพ่งอังเกิดขึ้นเพราะเจ้าแม่ทับทิม ทำให้คุณปลอดภัย แต่มีอยู่คำหนึ่ง ภาษาจีน เทียงกัวซือหก ฟ้าประทานพร อยู่ในเหรียญเจ้าแม่ทับทิม แล้วเป็นคำที่ฟ้าประทานพรเจ้าแม่ทับทิมใช้มาตั้งแต่สมัยโบราณ ในยุคนี้ มีเซียนแปะลงสี นำเทียงกัวซื้อหกมาเป็นหูเป็นยันใช้ทำให้ศักดิ์สิทธิ์คนเคารพบูชากันทั่วบ้านทั่วเมือง แต่ที่มาจากเจ้าแม่ทับทิม คุณเป็นคนโชคดีสำหรับคนเกิดปีม้าที่ปีนี้เจ้าแม่ทับทิมมาดูแลชะตาชีวิตของคุณ ควรมีเจ้าแม่ทับทิม ถืออยู่อีประสบกับความสำเร็จไว้บูชา แปลว่าเป็นเจ้าประจำปี ของคุณในปี 2564 นี้ ตามตำราจีนโบราณเปี้ยเลยครับ เพราะนั้นคุณไปที่ไหนพอไปถามคนเฒ่าคนแก่ปีนี้ปีม้าบูชาอะไรนี่เจ้าแม่ทับทิมสืออยู่อีครับ ถามว่าเพราะอะไร ปีนี้ ดาวร้ายที่จะมาผูพัน กับชะตาของคนปีม้าดาวแรกชื่อหวาดเสียวหน่อยคือเสียวห่อ เสียวห่อทำให้เงินทองที่เก็บอยู่รั่วไหลโดยไม่มีสาเหตุ ฉะนั้นคนเกิดปีม้าเวลาใช้ถอนเงิน ในโทรศัพท์ อย่าเผลอนะ มีโอกาสเพราะดาวเสียวห่อ ดาวหลักไห่ ไห่คือว่าแยกแจกตากจากกัน หรือนินทาว่าร้าย ความวุ่นวายในครอบครัวไม่มี ไม่ดี ดาวสีฮูคือดาวแห่ง ฮูความวิบัติเกิดขึ้นทำให้การต่อสู้แย่งชิงของคุณเหน็ดเหนื่อยแล้วไม่ประสบความสำเร็จ นะ ดาวห่ำตีดาวดวงนี้ ส่งผลให้คุณเกิดความเจ้าชู้ ตังก็ไม่มีวุ่นวายแต่เสือกไปติดสาวอีกเนี่ยดาวตัวนี้มากระตุ้น มีแต่ดาวดวงเดียวเท่านั้นที่ดีคือดาวห่วยเต็ก ห่วยเต็กคือฟ้าเมตตามาตรงกับคำว่าเทียงกัวสือหก เห็นไหมครับ มีเหตุผลของคนจีนทำไมเอาเจ้าแม่ทับทิมมาดูแลชะตาชีวิตเพราะเขามาหนุนดาวห่วยเต็กให้ฟ้านั้นเมตตาและประทานพรทำให้พวกดาวเสียห่อหลักไข่เน่าๆนั่นน่ะ หมดแรงไปครับ ดังนั้นผมจะบอกว่าในปีนี้ เจ้าชะตาประจำชีวิตของคนเกิดปีม้า คือเจ้าแม่ทับทิมถืออยู่อี มีบูชาไว้คุณจะโชคดีไปทั้งปี แต่ถ้าคุณสนใจคำทำนายเดือนต่อเดือนปีต่อปีอย่างละเอียด พร้อมกับฤกษ์ยามทั้ง12ปีเกิดทุกวัน365วันทำอะไรดีทำอะไรไม่ดีมีหมดครับติดตามในหนังสือผมครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมผลิตผลงานเขียนในปีต่อๆไป อย่าให้ผมเบื่อในตอนนี้ครับ ส่วนคนที่ชอบคลิปดีๆอย่างนี้นะครับในแต่ละเดือนในแต่ละปีคุณสามารถสนับสนุนผมได้นะครับด้วยการพิมพ์เสนอแนะ กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วย จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งขอบคุณและโชคดีครับ